สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์สุลต่านกับร้อยดาวกระทบดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับลัคนานี้ที่จะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกันย์ ก่อนที่ท่านจะฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ท่านตรวจสอบลัคนาให้ดีซะก่อน เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เดือนเกิดมาเป็นลัคนาอย่างที่หลายคนเข้าใจ เช่น ฉันเกิด สิบห้า กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ฉันจะต้องเป็นลัคนาสถิตอยู่ราศีกันย์ ผมไม่ได้ใช้กฎเกณฑ์นี้นะครับ ทางที่ดีนะครับ หากท่านอยากจะทราบลัคนาว่าอยู่ราศีไหนนะครับ ท่านควรมีโอกาสที่จะตรวจดวงชะตากับนักพยากรณ์สักครั้งหนึ่ง และให้นักพยากรณ์นั้นผูกดวงชะตาให้ สิ่งสำคัญในการหาลัคนานั้นก็คือเวลาเกิดเวลาตกฟาก และที่สำคัญนะครับ นักพยากรณ์ที่ดีจะต้องมีการสอบลัคนาให้กับลูกค้าด้วย โดยการที่ลองพยากรณ์ย้อนหลังกันดูนะครับหากถูกต้องแสดงว่าลัคนาสถิตอยู่ราศีกันย์จริง หากท่านลัคนาสถิตอยู่ราศีกันย์จริงนะครับ บุคลิกของท่านนั้นมีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธ ท่านจะต้องเป็นคนดูลักษณะปรับตัวเก่ง แล้วก็เฉลียวฉลาดในการพูด พูดจาดีบางทีดูสุภาพเรียบร้อย เป็นคนบางทีดูลักษณะเหมือนกับอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ดูเหมือนเรียบๆง่ายๆ และที่สำคัญนะครับ ลัคนาท่านเป็นราศีธาตุดิน ท่านจะต้องเป็นคนหนักแน่นเคลื่อนไหวร่างกายก็ไม่ได้ถึงกับเร็วมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลัคนาสถิตอยู่ราศีกันย์ ในดวงชะตาของท่านนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวให้โชคให้คุณนะครับ ก็เกี่ยวกับความสำเร็จ ความก้าวหน้าหลักทรัพย์ใหญ่ๆนะครับ ได้โคจรทับลัคนามาตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว ในปัจจุบันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดาวพฤหัสนั้นตอนต้นปีก็ยังทับที่ลัคนาราศีกันย์อยู่นะครับ ฉะนั้นในช่วงครึ่งปีแรก ท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกันย์นะครับ การเงินค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ความสำเร็จความก้าวหน้าเริ่มมา รวมถึงวาสนาในเรื่องของการงานก็ต้องดีเป็นลำดับนะครับ คาดหวังสิ่งใดไว้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หลายๆท่านนะครับ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ หรือไม่ก็โยกย้ายที่อยู่เดินทางไปต่างประเทศ ในดวงชะตาของท่านนะครับ ในครึ่งปีแรกถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ ชีวิตมีความก้าวหน้า บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์ เช่น ได้บ้าน ได้รถนะครับ หรือแม้กระทั่งที่สำคัญเลยก็คือได้คู่ครอง ในดวงชะตาของท่านนะครับ มีดาวพระเสาร์นะครับ อันนี้คือเรื่องที่อาจจะรำคาญใจนิดนึง ดาวพระเสาร์นั้นยังสถิตอยู่ที่ภพที่เรียกว่าสหัชชะ หมายถึงเพื่อนฝูงคนรอบข้าง ดวงชะตาของท่านนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ ยังมีปัญหาทุกข์ใจเกี่ยวกับคนรอบข้าง คนรอบข้างนั้นมักนำความเดือดร้อนมาสู่ แต่บางทีนั้นอาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อท่านเยอะ แค่เพียงรำคาญใจเท่านั้น ในดวงชะตานะครับ หากเลยเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปแล้ว โชคลาภความสำเร็จความก้าวหน้าก็จะเริ่มชะลอตัว แต่ว่าในดวงชะตานั้นก็ไม่ได้ตกอับไม่ได้อะไรนะครับ แต่แค่ว่าโชคลาภชะลอตัวเท่านั้น ก็ขอให้ท่านนั้นเป็นช่วงที่อย่าลงทุนเยอะนะครับ หากลงทุนหนัก หากลงทุนหนักก็เปลี่ยนเป็นชะลอตัวการลงทุนลงนะครับ ฉะนั้นชีวิตก็จะไม่ได้เสียหายอะไร สำหรับวาสนาในเรื่องความรักนะครับ ใครเองนะครับที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับ คู่ครองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสนับสนุนช่วยเหลือกันดี ใครที่เคยขัดแย้งกันเคยห่างกันนะครับ ชีวิตคู่ก็มีโอกาสที่จะกลับมาคบกันอีกครั้ง สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีคู่ครองเลยนะครับ และหวังที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะครับ จริงๆแล้วเกณฑ์ที่ท่านมีโอกาสได้คู่แท้นะครับ ก็ถ้าตามปฏิทินแล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงช่วงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หากใครที่ยังไม่เคยได้คู่ครองมา ท่านก็มีโอกาสที่จะได้ในช่วงนี้นะครับ สำหรับคนที่มีลัคนาราศีกันนั้นนะครับ ผมคงต้องจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามทุกๆท่าน ที่ให้การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคลิป สิบสอง ราศีร้อยดาวกระทบดวงในรายปีก็ดี คลิปรายเดือนก็ดี หรือแม้กระทั่งคอลัมน์ต่างๆ ที่ผมได้เคยเขียนไว้นะครับ ก็มีหลายๆท่านเข้ามาติดตามนะครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ทุกๆเสียงทุกกำลังใจนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ผมนั้นสู้ต่อไปนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ แต่ก็อย่างน้อยนะครับ ขอให้มีหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่ส่งมาให้ผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว สำหรับคลิปลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีนี้นะครับ ที่ผมใช้พยากรณ์ ขอให้ท่านอย่ากังวลใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงภาพรวมของคนส่วนใหญ่เท่านั้น โดยมากหากลัคนาท่านถูกราศีนะครับ มักจะใกล้เคียงเป็นส่วนมากแต่ส่วนใหญ่แล้วคนมักจะใช้เดือนเกิดมาเป็นลัคนานะครับ การที่ท่านจะใช้เดือนเกิดมาเป็นลัคนาได้ เช่น คนเกิด สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม หากลัคนาจะมีสิทธิสถิตอยู่ราศีเมษนะครับ ท่านจะต้องเกิดอยู่ในช่วงประมาณสักตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า อันนี้คือโดยประมาณนะครับ ลัคนาท่านมีโอกาสจะสถิตอยู่ราศีเดียวกับเดือนที่ท่านเกิด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านเกิดเดือนไหน ลัคนาไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นั่นเช่น ท่านเกิด สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม บางทีลัคนาท่านอาจจะไปสถิตอยู่ราศีธนูก็ได้ หรืออาจจะไปสถิตอยู่ราศีตุลก็ได้ ตรงนี้นะครับจะต้องเทียบจากเวลาเกิดและเวลาตกฟากเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องให้นักพยากรณ์นั้นลองสอบลัคนาให้เพื่อเทียบเคียงอีกทีว่าท่านใช่ลัคนาราศีนั้นจริงหรือไม่ แต่ตรงนี้นะครับก็ท่านที่จะรู้ได้นะครับ จะต้องเคยดูดวงกันมาก่อนนะครับ ถึงจะทราบได้ แล้วก็ในชีวิตคนเรานะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดา มีทุกข์บ้าง มีสุขบ้าง ปะปนเปกันไปนะครับ ขอให้ท่านจะถือเอาเป็นอารมณ์ บางทีดาวย้ายจากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่งนะครับ ราศีหนึ่งทุกข์พอดาวย้ายก็เปลี่ยนกันทุกข์แค่นั้นเอง เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวมันมาแล้วมันก็ผ่านไปนะครับ ทุกคนเป็นธรรมดาครับ จะต้องมีดาวเสาร์ดาวราหูเคยทับลัคนา แต่จะหนักจะเบานะครับ ขึ้นอยู่กับวาสนาดวงชะตาแต่ละคน บางทีนะครับ การฟังคลิป สิบสอง ราศี เช่นผมบอกบางราศีดีเนี่ย ดาวจะให้โชคให้คุณ แต่ถ้าเกิดเราดูดวงเฉพาะของเราเจาะจงโดยเฉพาะนะครับ เราจะทราบได้ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป และบางทีนะครับในการที่ท่านฟังคลิปวิดีโอนะครับลัคนาทั้ง สิบสอง ราศี ผมอาจจะทายว่าบางราศีนั้นดีมากเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีโคจรให้โชคให้คุณมาทับลัคนา หรือมาสัมพันธ์ลัคนา แต่ถ้าดาวนั้นนะครับในดวงชะตาของท่านนั้นไม่เป็นกาลกินีนะครับ ถือว่าให้โชคให้คุณอย่างแน่นอน บางทีดวงชะตาดาวพฤหัสกลับกลายเป็นกาลกินีนะครับ แทนที่จะให้คุณกลับกลายเป็นให้โทษไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปร ฉะนั้นในการดูดวงชะตานะครับ ในคลิป สิบสอง ราศีขอให้ท่านดูเป็นเพียงไกด์ไลน์เท่านั้น แต่ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าดวงชะตาท่านจริงๆแล้วเป็นอย่างไรกันแน่ อันนี้จะต้องให้นักพยากรณ์ผูกดวงชะตาของท่านมาเลยโดยเฉพาะนะครับ และในสำหรับลูกค้าบางคนนะครับที่ผูกดวงชะตาเป็นอยู่แล้วนะครับ รู้การวางลัคนาราศีอยู่แล้ว มีโอกาสได้มาดูดวงกันนะครับ บางทีผมก็วางลัคนาไม่ตรงกับท่านนะครับ หากท่านมั่นใจว่าลัคนาท่านอยู่ราศีนั้นจริงนะครับ ท่านก็ต้องเอาเหตุผลนะครับมาชนกันหรือมาคุยกัน ที่ทำให้ผมยอมรับได้ว่าลัคนาท่านนั้นอยู่ราศีนั้นจริงๆ ผมก็จะพยากรณ์ราศีนั้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีละกานะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านนะครับ มีทั้งความสุขและความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันเสมอมาสำหรับในวันนี้ผมคงต้องไปก่อนจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ